สวัสดีครับ ที่เห็นนี่คือโครงการอเวย์ หนองจอกนะครับ วันนี้วันที่ 15 ตุลา64 นะครับ โครงการอเวย์ หนองจอก ซอยมิตรไมตรี 10/1 นะครับ สนามหญ้ารกๆ ตรงนี้นะครับ เขาจะทำเป็น สวนหย่อมนะครับสวนหย่อมของโครงการนะครับ บ้านมีทั้งหมด 50 แปลงนะครับ มีย้ายเข้าอยู่บ้างแล้ว 2-3 แปลงนะครับ ถนนตรงนี้จะ กว้าง 9 เมตรนะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงโซนนี้ก็เป็นของโครงการนะครับ น่าจะเป็นเฟสต่อไปนะครับ สามหลังขวามือนั้นก็คือบ้านตัวอย่างนะครับ ข้างหน้านี่คือบ้านโครงการ ที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ จะเป็นโครงการอเวนะครับ ในซอยก็ 9 เมตร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินดูบรรยากาศ ของโครงการนะฮะ อันนี้คือบ้านที่ สร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นบ้านแบบ timber นะฮะ 4 นอน 3 น้ำ 3 จอดนะครับ เป็นบ้านแบบ olive นะครับ มีคนเข้าอยู่แล้วนะครับ olive 3 นอน 3 น้ำ มี เข้ามาขายอาหารด้วยนะครับ สร้างเสร็จแล้วก็มีนะครับกำลังก่อสร้างก็มีนะครับ ยังไม่ก่อสร้างก็มีนะครับ ในนู้นเลยนะฮะนู่นนะครับ นู่นเลยนะฮะนี่คือกำลัง ตอกเสาเข็มอยู่เลยครับยังไม่สร้างนะฮะ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับให้ดู บรรยากาศนะครับ ตัวบ้านเนี่ยค่อนข้าง ห่างกันนะครับพื้นที่ก็ เกือบ50ตารางวา ขอไปครับ เกือบ60ตารางวาทุกหลังเลยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันก็เลย อยู่ห่างกันนะครับไม่ติดกันนะครับ ไม่แออัด นะครับ9 เมตรครับ ถนนกว้าง9 เมตร ครับ นี้ตรงนี้จะเป็นแบบหลังนี้จะเป็น เอาพายนะฮะ3 นอน 3 น้ำนะครับ แต่ไซส์เล็กสุด ใน3แบบนะฮะ ขวามือจะเป็นโอลิฟครับ ใหญ่กว่าเอาพาย นิดหนึ่งนะฮะ170 ตารางเมตรนะครับในขณะที่ เอาพายฝั่งซ้ายมือนี่นะครับ160 ตารางเมตรครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เข้าไปดูในบ้านนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ขอโครงการเขาไว้นะครับ ขอเขาแค่ มาดู รอบนอกเฉยๆนะฮะ อย่างตัวอย่างบ้านหลังนี้จะเป็นแบบ เอาพายนะฮะ3นอน3น้ำ พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตรนะครับ น่าจะส่งมอบได้เร็วๆนี้นะครับ เห็นกำลังเร่งก่อสร้างกันอยู่นะ แบบบ้านเอาพายจะไม่มีระเบียงนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นห้องนอน2กับ3นะครับ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ด้านหลังนะฮะ ไม่มีระเบียงนะครับ ส่วนขวามือนี้เป็นโอลีฟครับ มีระเบียงครับ หลังกลางนี้น่าจะส่งมอบได้เร็ววันนี้นะฮะ ส่วนหลัง ริมขวาสุดนี่น่าจะอีกหลายเดือนอยู่นะครับ กำแพง ด้านหน้านี้ เขาจะทุบออกแล้วก็จะสร้างให้ใหม่นะครับ มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับ จะเป็นแนวร่อนลงของเครื่องบินนะฮะ แต่เสียงไม่ค่อยดังครับ ซอยหนึ่งก็จะมี 6 หลังนะครับ ซ้าย 3 หลังขวา 3 หลังนะครับ ต่อซอยครับ บางหลังก็ ยังไม่ใส่หลังคานะครับ เนี่ยหลังในๆยังไม่ใส่หลังคา นะครับ บ้านแต่ละหลังนี่ห่างกัน พอสมควรนะครับ รู้สึกได้เลยว่า โล่งครับโปร่งไม่แออัด หลังนี้ก็เป็น เอาพายเหมือนกันครับข้างบนนี้ก็จะมีนกพิราบนะครับ นกพิราบ ไปไหนก็เจอครับนกพิราบ นี่ครับ รอขึ้นหลังคานะฮะ กระเบื้องหลังคาก็กองเตรียมพร้อมไว้ตรงหน้าบ้านนะครับ เป็นแบบ เอาพายเหมือนกันนะครับ เอาพายนะยังไม่ใส่หลังคา จากนี้ไปจะเป็นถนน อันเดิมนะฮะถนนอันเดิมที่เขาจะเทให้ใหม่นะครับจะเป็นโครงการเก่านะครับ น่าจะหลายหลายปีมาแล้วนะครับแต่ไม่ได้สร้างนะครับเพิ่งมาเริ่มสร้าง ตรงนี้ก็ยังไม่มีหลังคานะครับ เสาไฟก็จะมีทั้งเสาไฟเก่า เสาไฟใหม่นะครับ